เขาชอบเราหรือเราคิดไปเองอะแม่ วันนี้นะคะ แม่witchwishจะมาไขคำตอบให้กับทุกคนเองนะคะ คุณจะต้องมีใครที่อยู่ในใจ มีชื่อเขานะจ๊ะ ไม่มีคือดูไม่ได้เลยเธอ มันจะไม่ตรงเลยนะจ๊ะเหมาะมากสำหรับคนที่แอบรักแอบชอบ หรือว่าเป็นคนคุยกัน หรือว่ากำลังจีบๆกันอยู่นะคะ ส่วนใครนะคะที่แบบ อุ๊ย หนูแบบ หนูเลยขั้นนั้นมาแล้ว หนูเป็นแฟนกันนะคะดูได้ดูได้ขำๆเธอนะจ๊ะ มาผ่านมาเจอคลิปแม่ตรงแค่ 20 นะคะ ส่วนใครมีวันเกิดดังต่อไปนี้เธอจะตรง 80 ไปเลย ตรงทั้งราศีนะคะ และวันด้วยนะ คนเกิดอยู่ในวันจันทร์ราศีมีนนะคะ คนเกิดอยู่ในวันที่ 10 20 30 มีนกรกฎพิจิก คนเกิด 10 20 30 นะคะ มิถุนตุลกุมค่ะ คนเกิด 9 19 29 นะคะ เมษสิงห์ธนู คนเกิดวันลงท้ายด้วย 10 20 30 พฤษภกันมังกรค่ะ ลงท้ายด้วยเลข 7 นะคะ มีนกรกฎพิจิกนะจ๊ะ แล้วก็ลงท้ายด้วยเลข 1 ค่ะ มิถุนตุลกุมเนาะ หากใช่นะคะ ไปต่อกับแม่witchwishได้เลยนะคะ ดูดวงส่วนตัวกดที่หน้าแม่ตรงนี้เนาะนะคะ จะมีลิงก์ใต้โปรไฟล์ลิงก์ที่ 2 เธอกดมาถึงจะจองดูดวงกันได้ แบบปกติรอ 1 วัน แบบด่วนรอ 1 ชั่วโมงนะคะขอดูหน่อยว่าเขาชอบคุณจริงๆ หรือว่าคุณคิดไปเองเนี่ย ใบแรกนะคะได้ Temperance นะคะ Hermit กลับหัวค่ะ Four of Cups กลับหัวนะคะSeven of Swords กลับหัวนะจ๊ะ แล้วก็Queen of Pentacles เธอคือตัวเขาเองอะไม่ได้ตั้งใจจะผุดๆโผล่ๆเนาะ อย่างที่เธอเห็นนะคะ เขาผุดๆโผล่ๆมาตลอดเลยอะเหมือนแบบเหมือนจะจริงจังเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็จริงจังเดี๋ยวก็หายเธอ ตัวเขาเองนะคะเป็นกึ่งๆ introvert เธอแต่ว่าไม่ใช่ introvert แท้เธอ ฉันคิดว่าเขาว่าน่าจะอยู่ในสภาวะที่แบบดิ่งดาวดิ่งดองอะดิ่งดาวดิ่งดาวอะอะไรประมาณนี้นะคะกำลังเศร้าอยู่เธอ ก็เลยจะมีสภาวะแบบคล้ายๆกับแบบเหมือนเป็น introvert เธอแต่จริงๆอะไม่ใช่ introvert เธอเขาเศร้าอยู่นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นนะคะเขาก็เลยจะทำตัวแบบลึกลับซับซ้อนทำตัวเหมือนแบบไม่อยากคุยแต่จริงๆก็อยากคุยเธอนะ เพราะว่าทุกครั้งที่เธอหายไปนานๆอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะมาตอบเธอนั่นแหละหรือว่ามาชวนเธอคุย หรือบางครั้งอะพูดมากเลยพูดมากแบบเต็มที่เลยเธองงเลยนะจ๊ะแล้วหลังจากนั้นหายไปเลยเงียบไปเลยบางทีอ่านไม่ตอบด้วยซ้ำนะจ๊ะจนต้องแบบทักไปซ้ำเพราะอะไรรู้เปล่าตัวเขาคิดว่าเขาอะตอบเธอไปแล้วค่ะในใจเนาะมีอาการเบลอๆค่ะคิดว่าตอบคุณไปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาแต่จริงๆยังไม่ตอบอะไรแบบนี้นะคะอ๋อ ต่อมานะคะตัวเขาเองอะก็มองว่าคุณน่ะเป็นคนที่น่ารักแล้วน่าจะเข้าใจเขาได้เป็นอย่างดีมีความเป็นผู้ใหญ่เนาะแล้วก็เป็นคนที่ง่ายๆสบายๆเธอเป็นคนที่แบบไม่ได้แบบเรื่องเยอะเรื่องมากนะคะเขาก็เลยจะดูมาๆหายๆแต่ถามว่าเขาชอบคุณจริงไหมเขาชอบคุณจริงเนาะถึงการกระทำจะดูแบบกำกวมเธอแต่เขาชอบเธอจริงๆนะจ๊ะเขามองเธอแบบเป็นยอดหญิงอะหรือว่ายอดชายอะเธอยอดชายในเจล <laughs> อะ Queen of Pentacles เนี่ยเธอจะบอกให้ว่าเขามองเธอสูงมากเขามองว่าเธอโปรไฟล์ดีมากเขามองว่าคนอย่างเธอมาชอบเขาทำไม นั่นแหละนะจ๊ะชอบสิทำไมจะไม่ชอบอะ มาต่อกันนะคะ อันนี้ตอบไปแล้วนะว่าเขาชอบเธอจริงๆ ข้อ2นะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับเธอบ้างในตอนนี้วินาทีนี้นะเธอ อุ๊ย อะไรเอ่ย อุ๊ย อะไรอ่ะ ใครนะคะที่อยากจะเรียนดูดวงกับแม่นะคะ แบบอ่านไพ่ยิปซีนะ สามารถที่จะลงเรียนได้นะคะ สำหรับแบบสดนะเธอ ก็จะแถมไพ่ยิปซีนะจ๊ะ เรียนด้วยกัน 10 ครั้งนะคะ ครั้งละ 1 ชั่วโมงเป็นวิดีโอคอลนะคะ แล้วก็ สอนปั้นช่องด้วยนะคะ ส่วนใครนะคะที่แบบแม่ค่ะ หนูไม่อยากจะแบบคุยกับแม่ค่ะรำคาญ ก็ลงแบบแห้งไปก็ได้นะคะ เรียนทันทีนะคะ ไม่ต้องรอคิวอะไรทั้งนั้นแหละ กำมา2ใบเทาแค่นั้นเลยเธอ แล้วก็จะมีโปรดาวย้ายด้วย 16 ใบแดงนะคะ ก็ถามพี่แอดมินเอานะคะ กดที่หน้าแม่ลิงก์ที่2ใต้โปรไฟล์ที่เป็นรูปตัว M มาดูกันต่อว่าเขารู้สึกไงกับเธอบ้างตอนนี้ เธอเขาคิดถึงเธอนะจ๊ะ แต่ตัวเขาเองอะมีความรู้สึกว่าดิ่งดาวดิ่งดาวอยู่อะเธอ เขาคิดว่าเธออาจจะเข้าใจหรืออาจจะไม่เข้าใจก็ได้ แต่ตอนนี้ยังไม่อยากคุย แต่คิดถึง เก็ตปะ แล้วตัวเขาเองนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเธออาจจะเกรี้ยวกราดโกรธเขาแล้วอะไรแบบเนี้ย แต่เขาก็คิดว่าช่วงนี้ฉันดิ่งดาวอะเธอ ฉันไม่มีอารมณ์ที่จะไปคุย แต่ฉันก็อยากคุยอะแบบ มันเหมือนมีความสับสน มีความย้อนแย้งอยู่ในตัวเธอ อยากคุยนะ แต่ว่ากลัวคุยแล้วแบบ เธอพูดไม่เข้าหู หรือว่ามาพูดอะไรที่มันเป็นคำพูดที่ค่อนข้างเซนซิทีฟอะเธอ ตอนเนี้ยเขาเก็บเนื้อเก็บตัวไง เขาก็เลยแบบ ยังอยากให้เธอแบบพิมพ์มาหาเขาทุกวัน แต่ยังไม่อยากตอบอะเธอ <chuckles> ตัวเขากลัวนะเธอ กลัวเธอจะหายไปอะค่ะ กลัวเธอจะรับไม่ได้กับอาการดิ่งดาวของเขา และกลัวว่าเธอจะรับไม่ได้กับเรื่องราวที่เขากำลังเจออยู่ในตอนนี้เธอ เพราะเขาคิดว่ามันคือเรื่องใหญ่อะ เรื่องหนักหนาสาหัสเลยนะคะ แล้วเขาก็กลัวว่าเธอจะเทเขาทิ้งเขาไปอะ ถามว่า เขามีความรู้สึกไงอีก เขาคิดว่าตัวเธอเองอะเป็นคนที่ดี เป็นคนที่น่ารักนะคะ ดีพร้อมเลยอะ ไม่น่ามาชอบคนแบบเขาเลยอะ เพราะตัวเขาดูไม่ได้มีอะไรในช่วงนี้นะคะ อะ ถ้าสมมติว่าเขาหายจากอาการดิ่งดาวแล้วอะ ความรู้สึกของเขาจะเป็นอย่างไรบ้างนะ ขอดูก่อนนะ ถ้าหายดิ่งดาวแล้วนะคะ คุณคือที่หนึ่งในใจ คุณคือสิ่งที่ สิ่งแรกนะคะ ที่เขาอยากจะคุยด้วยหรืออยากจะมาหาด้วยนะคะ คุณคือกำลังใจของเขาอะ รู้ปะเนี่ย เวลาที่เห็นหน้าคุณนะคะ หรือคุยกับคุณอะ เขารู้สึกว่าเขาได้รับ energy บวกแรงมากเนาะ อ่ะ จบกันไปแล้วนะคะ ใครชอบคำทำนายแม่นะคะ พิมพ์คำว่าวิดวิดนะ
แทบจะไม่ได้คุยกันเลยนะคะ ยังอยากรู้ว่าคุณกับเขาเนี่ยยังจะได้ไปต่อหรือเปล่านะคะ แทบไม่คุยกันเลย แปลว่ายังมีการคุยอยู่บ้างนะคะ ไม่ได้ถึงขั้นบล็อกนะจ๊ะ คนโดนบล็อกนะคะ นี่ไม่ใช่คลิปคุณจ้า ใครผ่านมาเจอคลิปนี้ตรงแค่ 20% นะคะ แต่ถ้าใครมีวันเกิดดังต่อไปนี้จะตรง 80% นะ นับตามโหราศาสตร์ตะวันตกต้องตรงทั้งราศีแล้วก็วันนะเธอ เดี๋ยวฉันจะดูให้นะจ๊ะ คนเกิดวันลงท้ายด้วยเลข 4 นะคะ เมษสิงห์ธนูลงท้ายด้วยเลข 5 พฤษภนะคะ ลงท้ายด้วยเลข 6 มีนกรกฎพิจิกนะคะ 10 20 30 มีนกรกฎพิจิก ลงท้ายด้วยเลข 4 มีนกรกฎพิจิกค่ะ หากใช่นะคะ ไปต่อกับแม่วิดวิดได้เลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ใครจะดูดวงส่วนตัวกับแม่กดที่หน้าแม่ตรงนี้ จะมีลิงก์ใต้โปรไฟล์ ลิงก์ที่ 2 ขึ้นต้นด้วยตัว M นะคะ จะสามารถดูดวงได้ ปกตินะคะ รอคิวเพียง1วันค่ะ ส่วนแบบด่วนรอ1ชั่วโมงนะจ๊ะ ใครรอได้นะคะ จะได้ราคาน่ารักนะคะ เพราะว่าฉันน่ะพยายามจัดเวลาให้พวกเธอแล้ว 1วันนะคะ ถือว่าน่าจะค่อนข้างไหวแล้วแหละเนาะ อ่ะ มาดูกันนะคะว่าความสัมพันธ์คุณกับเขาอะมันจะยังไงเนี่ย แทบจะไม่ได้คุยกันเลยไปต่อได้ไหม อุ๊ยเธอ ฉันจะบอกให้ว่าเทวีอันเนี้ยแปลว่าเขารักเธอนะ เธอเป็นที่รักของเขานะคะ เขาว่าอยากจะไปต่อกับเธอไปได้แน่นอนนะ ตั้งแต่ใบแรก เธอคือความสุข เธอคือสิ่งดีๆ เธอคือความสำเร็จในชีวิตของเขานะจ๊ะ แล้วก็อ่ะ เสาขึ้นมาแล้ว เสาคือการพลัดพรากลาจากแพ้นะคะ อดทนนะคะ แล้วก็ เร็วแรงทรหดนะจ๊ะ เขาบอกว่าเธอเขารักเธอนะจ๊ะ ไม่ใช่ไม่รักนะ แล้วอยากจะบอกว่าเธอเป็นคนที่ดีที่สุดในชีวิตเขานะคะ หาแบบในชาตินี้คงจะหาแบบดีๆแบบเธอไม่ได้แล้วแหละ ถ้าเขาปล่อยเธอหลุดมือไปคือเขาแบบโง่เลยแหละเนาะ ตอนนี้นะคะเขาน่าจะติดภารกิจอะไรบางอย่าง หรือมีเรื่องราวทุกข์ร้อนในใจนะคะ ซึ่งทำให้ตัวเขาจะต้องไปโฟกัสตรงนั้นก่อน แทนที่จะมาโฟกัสคุณนะคะ ตัวเขาเจอเรื่องราวยากลำบากเหมือนเป็นบททดสอบของชีวิตเธอ ดาวเสาร์เนี่ยมันคือเป็นดาวบาปพระเคราะห์นะคะ ถ้าใครเรียนโหราศาสตร์ไทยหรือว่าชอบดูดวงตามแบบโหราศาสตร์ไทยอ่ะจะรู้เลยว่า พระเสาร์ขึ้นมานี่แบบ หนักแล้วนะจ๊ะ อ่ะอย่างเช่นเสาทับลัคนาอะไรแบบนี้ส่วนใหญ่จะเจออะไรที่ค่อนข้างติดขัดเจอเหตุการณ์ที่มันบั๊กในชีวิต ถ้าสมมุติว่าไปทับลัคนาเลยนะคะนะก็ถือว่า อาจจะมีความทุกข์ระทมในเกือบทุกๆเรื่องเลยทำอะไรติดขัดไปหมดเลยนะคะ ถือว่าเป็นช่วงชีวิตที่ยากลำบากมาก ซึ่งตัวเขาเองอ่ะเจอช่วงเวลานั้นอยู่ในตอนนี้วินาทีนี้นะ ไปต่อได้แล้วตัวเขาถ้าคุณกับเขานะคะมีเพื่อนร่วมกันนะคะหรือว่าเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันหรือคุณรู้จักกับเพื่อนเขานี่คือโบนัสพิเศษค่ะเขาจะให้ความสำคัญกับคุณมากๆนะคะถ้าเพื่อนเขายิ่งรักคุณนะจ๊ะแต่ถ้าคุณไม่มีเพื่อนร่วมกันนะคะตัวเขามองว่าคุณเป็นได้ทั้งเพื่อนทั้งคนรักจะขาดคุณได้ยังไงอ่ะใช่ไหมล่ะอ่ะต่อมานะคะพ่อหมอนะเขาบอกว่าตัวเขาเองนะคะมีความจำเป็นจะต้องไปช่วยเหลือคนอื่นหรือคนในครอบครัวหรือว่าช่วยเพื่อนก็ได้นะคะเลยทำให้ตัวเขาว่าละเลยคุณนะแต่เขาอะมีความคาดหวังและมีความคิดมั่นใจมากๆว่าคุณเข้าใจเขาคุณไม่ไปไหนและคุณก็น่าจะรู้อยู่ว่าเหตุผลที่เขาหายไปอะคือเขาอะไม่ได้นอกลู่นอกทางแต่เขาไปช่วยเหลือคนอื่นหรือเจอวิบากกรรมในชีวิตอยู่นะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะว่าเขาคนนี้รู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างในตอนนี้วินาทีนี้นะจ๊ะส่วนใครนะคะอยากจะเรียนอ่านไพ่ยิปซีนะคะกับแม่วิทวิทนะคะอ่านครบทั้ง78ใบเลยมีแบบสดกับแบบแห้งเธอแบบสดราคาจะแรงมากๆนะคะถ้าเกิดแบบหนูไม่ไหวหนูเอาแบบแห้งไปนะแบบสดแม่จะแถมไพ่ยิปซีไปให้นะคะแม่จะแถมไพ่ยิปซีไปให้แล้วก็แม่ก็จะสอนแบบค่อนข้างที่จะละเอียดนะคะแบบวิดีโอคอลโทรคุยกัน10ครั้งเธอแล้วก็สอนปั้นช่องไปด้วยสำหรับคนที่อยากจะแบบหนูอยากจะมีช่องทางปั้นช่องอะค่ะในโซเชียลมีเดียบ้างอะไรแบบเนี้ยสามารถเลือกได้2โซเชียลมีเดียนะคะที่แม่จะช่วยปั้นให้นะเธอส่วนใครที่เรียนแบบแห้งนะคะ ตัว ตัวผู้ปั้นช่องอ่ะมันจะไม่เกี่ยวเนาะแม่จะสอนนะคะรายละเอียดเนี่ยมันจะเหมือนแบบสดเลยเธอเป็นคลิปวิดีโอเธอเรียนได้ทันทีเธอไม่ต้องรอใครนะจ๊ะแต่แบบสดอะต้องรอฉันเนาะต้องดูตารางฉันด้วยแบบแห้งสิทธิพิเศษก็คือเรียนทันทีมีโปรดาวย้ายสำหรับแบบแห้ง16ใบแดงด้วยเธอกดที่หน้าแม่นะคะลิงก์ที่2ใต้โปรไฟล์นะจ๊ะที่เป็นรูปตัว M ถามพี่แอดมินได้นะ มาดูซิเขารู้สึกไงกับเธอบ้างฉัตรเงินนะคะเขารู้สึกพอใจนะคะสุขสบายนะคะแล้วเขาก็รู้สึกว่าถึงแม้ว่าไม่ได้คุยกันน่ะแต่ใจเราผูกพันกันนะคะเขารู้แหละว่าเธอโกรธนะเธอแบบหมอหมุนหมุนหมุนเนี่ยตัวเนี้ยอันนี้เธอจ้ะอันนี้เขานะจ๊ะโกรธจ้ะโกรธมากโกรธเป็นสีชมพูแล้วนะจ๊ะเขารู้ทำไมไม่รู้รู้แหละรู้แล้วเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยอาจจะปล่อยเวลาไปสักพักหนึ่งนะคะเพราะว่าดูโกรธอยู่นะจ๊ะรักเธอจ้ะชอบกวนจ้ะแล้วเขาก็รู้สึกว่าถ้าเธอยังไม่สงบอ่ะเขายังไม่ทักมาดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวรุนแรงนะจ๊ะอะตัวเขาซื่อสัตย์กับเธอนะแล้วเขาก็รู้สึกว่าเธออะซื่อสัตย์ต่อเขาเหมือนกันนะคะถึงแม้ว่าในช่วงเนี้ยเธออาจจะดูโกรธเขามากๆเหลือเกินแล้วคุณก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยเพื่อนพาไปในทางที่ไม่ดีหรือเปล่าเพื่อนเขาอะไม่นะเพื่อนเขาพาไปในทางที่ดีนะคะแค่เพื่อนเขาเดือดร้อนแล้วเขาต้องไปช่วยเพื่อนก่อนจ้ะเพื่อนหรือครอบครัวก็ได้เนาะอะจบกันไปแล้วนะคะใครชอบคำทำนายแม่วิทวิทพิมพ์คำว่าวิทวิท